เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
12:13 น.ตำรวจสน.ชนะสงครามคุมรุ้งเพนกวินขอศาลฝากขังผิดมาตรา 116 ขณะพาสุรนาถผิดมาตรา 110 สอบตชด.ภาค 1 12:27 น.อนุทินเผยนายกรัฐมนตรียังไม่คุยยกเลิกพรก.ไม่กังวลบิ๊กเซอร์ไพรส์ของม็อบเชื่อทุกคนรักชาติยืนยันภูมิใจไทยไม่ทิ้งนายกแน่ย้ำจุดยืนของพรรคแก้รัฐธรรมนูญตั้งสสร. 12:32 น.เพื่อไทยเตรียมพร้อมอภิปรายทั่วไป 26 และ 27 ตุลาคมนี้เน้นการใช้ความรุนแรงต่อการปราบปรามผู้ชุมนุมยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน 12:40 น.กรอช.มอบอำนาจผู้กำกับทั่วประเทศดูแลม็อบชนม็อบยืนยันไม่มีคำสั่งใช้กระสุนจริงกับผู้ชุมนุม ล่าสุด 12:54 น.ชลประทานที่ 6 ขอนแก่นเปิดแผนหน่วงน้ำจากแม่น้ำชีกลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนกลางเพื่อเร่งระบายน้ำจากโคราชลงสู่แม่น้ำมูลให้เร็วที่สุด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup